เป็นไง <laughs> เป็นการ์ตูนที่หนูเคยผ่านตากันบ้างนั่นแหละ ก็คือน้องลูฟี่เนี่ย เขาอ่านค่าหัวตัวเองผิดถูกไหม เขารู้หลักผิดทั้งหมดเลย พอรู้หลักผิดปุ๊บ เขารู้สึกยังไง เขาเสียใจถูกปะ เพราะว่าค่าหัวเขามันลดลง ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ค่าหัวเขาไม่ได้ลดลง เขาแค่อ่านตัวเลขนั้นผิด อันดับแรกที่หนูเห็นเวลาเขาอ่านตัวเลขผิด อันแรกเลยก็คือลูกน้ำ ลูกน้ำเป็นตัวแปรสำคัญในการอ่านตัวเลขทั้งหมดนั้น ความจริงเรื่องเนี้ย หนูควรที่จะรู้มากที่สุด เพราะว่าหนูจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเยอะมาก ไม่ใช่แค่ชีวิตประจำวันตอนนี้ ณ ที่นี้ แต่เป็นในแบบอนาคตอีกข้างหน้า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  สมมติหนูจะเป็นนักธุรกิจที่รวยมาก แต่หนูอ่านเลขพวกนี้ไม่ได้ จบเลยนะ หนูอาจจะขาดทุนเป็นร้อยล้านพันล้านก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหม อืม ทีนี้มาดูข้อที่อยากให้แก้มากที่สุดเลย กับการบ้านที่ทำมาคือ หน้าสี่ข้อที่สอง เรามาดูกันว่าทำไมถึงอยากให้แก้ ดูนี้นะ อันนี้ถ้าเรามาดูมีลูกน้ำทั้งหมดสองตัวใช่ไหม หน้าลูกน้ำตัวที่สอง ถ้าจำได้แวบๆมันคือหลักล้าน อันนี้อ่านว่าเก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น อ่า เห็นข้างหน้าลูกน้ำเป็นเลขศูนย์ใช่ไหม แล้วอยู่ในหลักพัน ถ้ามีเลขศูนย์อยู่ในหลักนั้นนั้นเราจะไม่อ่าน ไม่อ่านค่าประจำหลักนั้นเราจะข้ามไปเลย ก็จะกลายเป็น สองร้อยสามสิบหก อ่ะ เอาใหม่นะ เก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสองร้อยสามสิบหก อ่า แค่นี้นะ เก้าเนี่ยอยู่ในหลักล้าน ค่าประจำหลัก เขาพูดว่าค่าประจำหลัก ค่าประจำหลักก็หมายถึงที่ครูพูดเมื่อกี้ที่อ่านอยู่ก็คือค่าประจำหลักจะมีตั้งแต่ร้อย เอ้ย หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน อ่ะ ไอ้พวกเนี้ยคือค่าประจำหลัก แปลว่าเก้ามันอยู่ในหลักล้านถูกหรือไม่ เก้าอยู่ในหลักล้าน อ่ะ มีค่าประจำหลักก็คือ หนึ่งล้าน อุ้ย แต่ถ้าถามว่ามีค่าเท่าไหร่ ก็ตอบว่ามีค่าว่าเก้าล้าน ต่อไปเจ็ด เจ็ดอยู่ในหลักแสน ค่าประจำหลักของหลักแสนก็คือ หนึ่งแสน สี่อยู่ในหลักหมื่น ค่าประจำหลักของ เอ้ย ของสี่ก็คือ หนึ่งหมื่น ศูนย์อยู่ในหลักพัน ค่าประจำหลักก็คือศูนย์พัน แต่ทีนี้ไม่มีใครเขียนเลขศูนย์พันหรอก แล้วก็เขียนเลขศูนย์ไปเฉยๆ เพราะศูนย์มันไม่มีค่าอะไรอยู่แล้ว ถ้ามาถามมันเดียวๆไม่มีค่า แต่ถ้าเกิดมีตัวเลขรวมๆอาจจะมีค่าก็ได้ ต่อไปสองอยู่ในหลักร้อย ค่าประจำหลักของหลักร้อยก็คือหนึ่งร้อย ต่อไปสามในหลักสิบ ค่าประจำหลักสิบก็คือสิบ หกอยู่ในหลักหน่วย ค่าประจำหลักก็คือหนึ่ง ค่าประจำหลักพวกนี้มีไว้สำหรับ เอ่อ เรียก เรียกจำนวนจำนวนนั้น อ่ะ โอเคนะ ใครที่ผิดไปแก้ด้วยนะ ข้อนี้ ต่อมา เอาละ ไอ้หน้าห้า ข้อสี่ใหญ่ หน้าห้า ข้อสี่ใหญ่ มันให้ตัวเลขมานี่ไง สี่แสนสองหมื่นแปดพันสามสิบห้า ไม่อ่านหลักร้อย เพราะว่าหลักร้อยเป็นเลขศูนย์ ทีนี้มาดู เขาขีดไปที่เลขแปดถูกไหม แปดเนี่ยอยู่ในหลักพันถูกปะ แปดอยู่ในหลักพัน เขาถามว่ามีค่าเท่าไหร่ แปดอันเนี้ยมีค่าแปดพัน แต่ค่าประจำหลักของแปดอันนี้คือ คือ หนึ่งพัน ถูกไหม แต่เขาไม่ได้ถามค่าประจำหลักไง เขาถาม มีค่า เพราะฉะนั้นเวลาหนูตอบ ตอบหน้าห้าเนี่ย ส่วนใหญ่หนูจะตอบเป็นแบบเลขที่มันอยู่ในหลักนั้นๆ เช่น แปดพัน สี่หมื่น สี่แสน สี่ร้อย สองล้าน อะไรก็ว่าไป ก็แล้วแต่ที่เขาขีดเส้นว่าเขาขีดตรงไหน ทีนี้หน้าสี่หน้าห้าโอเคนะ ผ่าน ผ่านไปเท่านี้นะ เดี๋ยวไปดูคลิป part สองต่อนะ อ่ะ ทีนี้มาดูการเรียงลำดับจำนวนนับ ชื่อบอกอยู่ เรียงลำดับ หมายถึงการเรียงจากจำนวนน้อยไปมากหรือมากไปน้อย เรียงลำดับก็เหมือนกับเราเรียงความสูง ก็จะเรียงจากสูงไปต่ำหรือว่าต่ำไปสูงงี้ใช่ไหม ไอ้พวกนี้ก็สามารถเรียงได้เหมือนกัน พวกนี้มันเรียงยังไงนะ รู้ไหม รู้ไหมว่าพวกนี้มันเรียงยังไง เอาข้อแรกก่อน ข้อหนึ่งใหญ่ เขาให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากใช่ไหม ถ้าน้อยไปมาก หนูต้องหา หาหลักที่น้อยไปหาหลักมาก ดูทีละตัวก่อน พิจารณาทีละตัวก่อนนะ อันนี้เป็นหลักแสน เพราะอะไร เพราะตรงหน้าลูกน้ำเห็นไหม ตรงหน้าลูกน้ำเนี่ยเราจำได้แล้วมันเป็นหลักพัน พอมันเริ่มเป็นหลักพันปุ๊บ เราก็มานับใหม่เลย อันนี้ก็เป็น นับถัดไปก็เป็นหมื่น แล้วก็เป็นแสน อันนี้หลักหมื่น อันนี้หลักหมื่น อันนี้หลักแสน อันนี้หลักหมื่น อ่า รู้หลักแต่ละตัวแล้ว เอาหลักที่น้อยสุดก่อน เอาเขียนอันนี้ผิด หลักหมื่น ยิ่งดึกยิ่งเบลอ <laughs> เฮ้ย หลักแสน เอาละไปกันใหญ่แล้ว อ่ะ มาดู เราต้องพิจารณาตัวที่หลักน้อยที่สุดก่อนถูกไหม หลักน้อยที่สุดก็นี่หลักหมื่นถูกปะ หลักหมื่นมีทั้งหมดสามตัว ครูคะ จะรู้ได้ไงว่าหมื่นอันไหนมันน้อยที่สุดคะ อ่ะ ทีนี้มาดู พิจารณาตัวหน้าสุดจะลูก นี่เลขสี่ นี่เลขสาม นี่เลขสอง เอ้ย นี่เลขเจ็ด หนูรู้อยู่แล้วแหละ ค่าที่น้อยที่สุด สี่ สาม เจ็ด น้อยที่สุดก็คือ สาม ถูกไหม สาม ก็ต้องขึ้นก่อน ก็กลายเป็น สามหมื่นหนึ่งพันหกสิบสอง เป็นตัวแรก ถัดมาจากเลขสามก็เป็นเลขสี่ อ่า ตัวถัดไปก็ สี่หมื่นสามพัน ถัดจากเลขสี่ก็เป็นเลขเจ็ด อ่า กลายเป็น เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เข็มไม่พอแน่เลย จึ๊ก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  เออ อ่ะ ริมริมเลย อ่ะ ถัดไป พอเป็นเลขหมื่นแล้ว ถัดจากเลขหมื่นก็ ก็จะกลายเป็นหลักแสน อ้าว ครูคะ หลักแสนดูยังไงคะ วิธีดูดูง่ายๆมากเลย ถ้าหนูเปรียบเทียบได้ หนูก็ทำอันนี้ได้อยู่แล้ว ดูเลขตัวหน้าสุดเลขหนึ่ง นี่เลขสาม หนึ่งกับสามอันไหนมาก่อนล่ะคะ ถ้าเรียงจากน้อยไปมาก ก็ต้องหนึ่งสิ ก็เป็นหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน และตัวสุดท้ายเขียนไม่พอขอเขียนข้างล่างก็กลายเป็น สามแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่เราก็จะได้การเรียงจากน้อยไปหามากแล้วถูกไหม เรียงจากน้อยไปหามาก ชุด แต่ทีนี้แนะนำให้ดูคำสั่งโจทย์ด้วย เพราะว่าด้านล่างรู้สึกมันจะเรียงจากมากไปน้อย ดูคำสั่งโจทย์ดีๆก่อนเรียงนะ อย่าทำเพลินนะจ๊ะเด็กๆ อ่ะ หน้าสิบเอ็ดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หน้าต่อไป หน้าสิบสองก็น่าจะทำได้แหละ ครูก็เลยข้ามมาทำหน้าสิบสามเลย ทีนี้หน้าสิบสามเนี่ยมันไม่ มันต่างกับอันเมื่อกี้ อันเมื่อกี้เป็นการเรียงจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยถูกไหม หน้าสิบสาม เป็นเรื่องการหาค่าประมาณ ครูค่าค่าประมาณคืออะไร ค่าประมาณก็คือค่าที่เราแบบเดาๆกะกะเอา กะกะเอา เช่น สมมตินะ ครูจะบอกว่า เอ่อ วันนี้สมมติครูเปิดร้าน ร้านสเต็กใช่ไหม ร้านสเต็ก วันนี้มีลูกค้าเข้าร้านประมาณ เจ็ดสิบ คน อ่า เจ็ดสิบ คน ประมาณ คำว่าประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบ คน ลูกค้าอาจจะไม่ได้มา เจ็ดสิบ คนจริงๆก็ได้ หรืออาจจะ เจ็ดสิบ ก็ได้ เราก็ไม่รู้หรอก เพราะเราประมาณไง เขาอาจจะมาแค่ หกสิบเก้า หกสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้า คน ไม่ก็ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ คน แค่นี้ นี่แหละค่าประมาณ และเรามาดูกันค่าประมาณ มันคืออะไรกันแน่ ความจริงค่าประมาณมันคือค่าใกล้เคียง ก็คือค่าที่มันอยู่ใกล้เคียงตัวไหนมากที่สุดนั่นแหละ เขาเรียกค่าประมาณ เช่น ข้อหนึ่ง ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ ถ้าบอกว่าเต็มสิบ เลขที่อยู่ห่างกันเห็นไหม จะห่างกันหลักสิบ ก็คือห่างกันสิบ ห่างกันแค่สิบ ห่างกันแค่สิบเอง ทีนี้มาดูเขาวงเลขเจ็ดสิบเจ็ดไว้ แสดงว่าเขาอยากรู้ว่า เจ็ดสิบเจ็ด มันมีค่าประมาณใกล้เคียงกับค่าไหนมากที่สุด หนูก็มาตอบไปว่า ค่าประมาณของ เจ็ดสิบเจ็ด คือ อุ้ย คือ อ่ะ คือเท่าไหร่ อันนี้เราต้องมาดูกัน ดูหน้า เจ็ดสิบเจ็ด อยู่ตรงนี้ เจ็ดสิบเจ็ด อยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะเดินไปหา แปดสิบ เราต้องเดินทั้งหมดกี่ก้าว หนึ่ง สอง สาม สามก้าว แต่ถ้าเกิดเราจะเดินไปหา เจ็ดสิบ ตรงนู้น จะเดินกี่ก้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หู เดินตั้งเจ็ดก้าวนะ ถ้าเราเดินไปหา เจ็ดสิบ มันไกลเกินไป เราจะไม่เรียกค่าประมาณแล้ว ค่าประมาณเนี่ยมันต้องค่าที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด ค่าที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดของ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ แปดสิบ หนูก็ตอบได้เลยว่าค่าประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ ของ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ แปดสิบ อ่า ทีนี้ต่อมาเจอนี่แล้วจ้า ข้อสองใหญ่ค่าประมาณที่เป็นจำนวนเต็มร้อย เต็มร้อยก็หมายความว่าอะไร เนี่ยก็หมายความว่าไอ้เส้นเนี่ยมันห่าง เอ้ย มันห่างกันทั้งหมด หนึ่งร้อย ห่างกันร้อยหน่วย ก็ห่างกันทีละร้อยนั่นแหละ ค่าประมาณของเรา เขียนก่อนนะ ค่าประมาณของ ห้าร้อยห้าสิบห้า คือ ทีนี้ละมันเลย เอ้ย อ่ะ นับ เอาที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด อันนี้ก็คือสมมติ เอ่อ ครึ่งช่อง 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 บวกหนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือทั้งหมดสี่ครึ่ง อันนี้เดินสี่ครึ่งนะ อ่ะ เดินไปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งสีนี้ อันนี้ครึ่งหนึ่ง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว เดินไปฝั่งหนึ่งตั้งห้าช่องนะ ห้าช่องครึ่ง ทีนี้มาดู ห้าช่องครึ่งกับสี่ช่องครึ่ง มันอยู่ใกล้อันไหนมากกว่ากัน ถ้าอยู่ใกล้หมายความว่า ช่วงที่มันก้าวเดินยิ่งน้อยถูกไหม แปลว่าไอ้ห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย มันอยู่ใกล้กับ หกอะไรมากที่สุด หกร้อย เพราะฉะนั้นค่าประมาณ เอ่อ ลืมเขียนไปอย่างหนึ่งแฮะ ค่าประมาณ จำนวนเต็มร้อยของห้าร้อยห้าสิบห้าคือหกร้อย อันนี้ก็ค่าประมาณของ ค่าประมาณไอ้นี่หาย ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ อืม อย่าลืมเขียนนะเด็กๆ ของเจ็ดสิบเจ็ดคือแปดสิบ อ่า ทีนี้หน้าสิบสาม สิบสี่ คิดว่าหนูน่าจะทำได้แล้วแหละ ก็เลยข้ามมาทำหน้าสิบห้าเลย อืม เริ่มเลย มาดู หน้าสิบห้าเนี่ยมันจะเป็นตารางทั้งหมดแบบนี้ถูกไหม และจะเป็นช่องค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพัน ทีนี้มาดูกัน เอ่อ ข้อหนึ่งทำมาเยอะแล้ว ลองมาทำข้อสุดท้ายกันบ้าง ก็คือข้อสิบสอง ข้อสิบสอง เอาค่าประมาณเต็มสิบก่อน เต็มสิบคือช่องหลังสุด วิธีทำง่ายมาก เราจะดูหลักสิบถูกไหม ดูหลักสิบนะ ประมาณหลักสิบ โอ้ย หนาเตอะเลย แป๊บนึง ดูหลักสิบก่อนนะ อันนี้หลักสิบ เออ เด็กๆ อันนี้คือหลักสิบก่อนนะ หลักสิบ มาดูหลักสิบ เวลาทำ ขีดหลักสิบไว้ แล้ววง วงเลขหลังหลักสิบก็คือเลข เอ่อ เลขด้านหลังหลักสิบอะ เป็นเลขศูนย์ถูกปะ ให้คิดแบบนี้ อันนี้ประมาณหลักสิบนะ อันนี้ประมาณ หลักสิบ ดูในวง สังเกตในวง ในวงมันเป็นเลขศูนย์ถูกปะ ให้เรา คิดว่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่เนี่ย เราจะเรียกว่าให้ปัดลง และเลขตั้งแต่ห้าถึงเก้าเนี่ยจะให้ปัดขึ้น ในวงกลมนะ เฉพาะในวงกลม แต่ในวงกลมนี้เป็นเลขศูนย์ปัดลงก็หมายถึงอะไร ปัดลงก็หมายความว่า ไม่ต้องไปเพิ่มเลขห้า ใช้เลขห้าเหมือนเดิม อันนี้ค่าประมาณหลักสิบของ สามหมื่นแปดพันห้าสิบ เนี่ย มันก็ได้เป็นเลขเดิมก็คือข้างหน้าเขียนเหมือนเดิม เราประมาณหลักสิบไง ข้างหน้าแล้วก็เขียนเหมือนเดิม ทีนี้ห้าสิบอันนี้ก็เขียนเหมือนเดิมก็คือห้า ศูนย์ เพราะเราไม่ได้ปัดขึ้น อันนี้เราปัดลงแล้วก็มาเขียนข้างตรงนี้ ข้างหลัง ได้ทั้งหมด สามหมื่นแปดพันห้าสิบ ทีนี้เริ่มต่างแล้ว เป็นประมาณค่าหลักร้อย หลักร้อยนะ ดูหลักร้อยแล้วนะ หลักร้อยปุ๊บอยู่ไหนเอ่ย อันนี้หลักหน่วย สิบ นี่ร้อยอยู่นี่ ร้อย หลักร้อยอยู่นี่ใช่ไหม ขีดเส้นที่หลักร้อยไว้ อุ้ย ขีดเส้นหลักร้อย วงเลขตัวหลังหลักร้อย ก็คือ ขีดเส้นตัวหน้าวงเลขตัวหลัง อืม มาดูตัวเลขห้า เลขห้ามันเราต้องทำไงนะ เราต้องปัดอะไร ต้องปัดขึ้นถูกไหม ถ้าปัดขึ้นให้บวกหนึ่งที่ตัวที่ขีดเส้น พอบวกหนึ่งตัวที่ขีดเส้น อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้น เขียนเลขข้างหน้าที่ขีดเส้นมาก่อน ก็คือมีเลขสาม เลขแปด แล้วก็ลูกน้ำ ทีนี้เราเอาหนึ่งบวกกับศูนย์ แล้วก็ได้หนึ่ง ทีนี้เราประมาณค่าถูกไหม เลขหลังที่ขีดเส้นเวลาประมาณค่ากลายเป็นเลขนี่หมดเลย ศูนย์ เราก็จะได้เป็น สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ในการประมาณค่าหลักร้อย หลักร้อยเสร็จแล้วต่อไป หลัก อืม อืม ถูกแล้ว หลักร้อยเสร็จแล้วต่อไปเป็นหลักพัน หลักพัน ขีดเส้นหลักพัน วงเลขข้างหลัง กลายเป็นเลขแปด อันนี้หลักพัน หลักพัน ดูตัวเลขที่ขีดเส้นมันคือเลขแปดใช่ไหม แต่เราไม่เน้นเลขแปดเยอะ เราเน้นเลขวงกลมมากกว่า เลขวงกลมเป็นเลขศูนย์ ให้ปัดลง ถ้าปัดลงแปลว่าไม่ต้องไปบวกหนึ่งหน้าเลขแปด ก็คือเลขแปดไม่ต้องทำอะไรเลย เลขแปดอยู่เฉยๆ แสดงว่าเวลาเราเขียนตัวนี้ แล้วก็เขียนเลขข้างหน้าเลขแปดเหมือนเดิม คือเป็นเลขสาม แล้วก็เป็นเลขแปด ก็เราไม่ได้ปัด ปัดขึ้นไง เราปัดลง ก็เขียนตัวเลขเดิมก็คือ สามกับแปด แล้วก็มีลูกน้ำ ทีนี้เราประมาณค่าเสร็จแล้ว เราประมาณเลขหลังขีดเส้นปุ๊บ มันจะกลายเป็นเลขศูนย์หมดเลย แสดงว่าค่าประมาณของ ค่าประมาณเต็มพันของ สามหมื่นแปดพันห้าสิบ ได้ สามหมื่นแปดพัน โอเคไหม โอเคนะ ไฮไลท์ของเราก็คือ ศูนย์ โอ้ ขยับไม่ได้ ศูนย์ถึงสี่ ให้ปัดลง ห้าถึงเก้า ให้ปัดขึ้น โอเคนะ โอเคไหม อ่า เอาสักตัวอย่างหนึ่ง เออ เอาไหนดี เอาไหนดี เอาตัวที่ไม่มีเลขศูนย์บ้าง เอาข้อห้าแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเขียนใหม่นะ ศูนย์ถึงสี่ ปัดลง ห้าถึงเก้า ปัดขึ้น เฉพาะในวงกลม ในวงกลม อันแรกประมาณเต็มสิบ ประมาณเต็มสิบ ขีดหลักสิบ วงเลขหลัง อืม ในวงกลมเป็นเลขสองถูกไหม สองให้เราทำไม สองให้เราปัดลง ถ้าปัดลงแปลว่าเลข เลขห้าเนี่ยมันเขียนเหมือนเดิม แต่ว่าข้างหน้าเลขห้าก็มีเลขอื่นอีก ก็มาเขียนเลขอื่นด้วย ก็เป็นหก เจ็ด ลูกน้ำ สี่ ห้า อ่ะ การประมาณค่า เลขหลังขีดเส้นกลายเป็นเลขศูนย์ ค่าประมาณเต็มสิบของ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ได้ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปไม่เอาเต็มสิบแล้ว เอาเต็มร้อยบ้าง เต็มร้อย ขีดเส้นหลักร้อย วงเลขข้างหลัง อ่า เลขข้างหลังกลายเป็นเลขห้า เลขห้าถึงเลขเก้าปัดขึ้น แสดงว่าบวกหนึ่งตรงเลขที่ขีดเส้น ก่อนที่จะบวกหนึ่ง เขียนเลขข้างหน้า เหมือนเดิมก่อนก็คือมีเลขหก เจ็ด ลูกน้ำ หนึ่งบวกสี่กลายเป็นห้า เลขข้างหลังที่ขีดเส้น ใส่เลขศูนย์หมดเลย ก็จะกลายเป็น หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เป็นการประมาณค่าหลัก เอ้ย เป็นการประมาณค่าเต็มร้อยของ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เต็มร้อยเสร็จแล้ว ต่อไปเต็มพัน เต็มพันขีดหลักพัน วงเลขหลัง อ่า ดูเลขในวงสิ เลขในวงเป็นเลขสี่แสดงว่า ปัดลง ปัดลงไม่ต้องบวกอะไรทั้งสิ้น เลขหน้าขีดเส้นเขียนเหมือนเดิมคือเลขหก ขีดเส้นตรงนี้ไม่ได้ปัดอะไรเขียนเหมือนเดิมเป็นเลขเจ็ด ก็เราปัดลงไง ก็เลยได้เลขเดิม ทีนี้เลขหลังที่ขีดเส้นกลายเป็นเลขศูนย์ทั้งหมด แสดงว่าค่าประมาณของ เอ่อ เต็มพันของ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ก็คือ หกหมื่นเจ็ดพัน แค่นั้น จบแล้ว ทีนี้หน้าที่สิบหก ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะทำข้อ ข้อ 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 ข้อนี้ให้ดูข้อสี่ เอามาเขียนเหมือนเดิม ศูนย์ถึงสี่ปัดขึ้น เอ้ย ปัดลง ห้าถึงเก้าปัดขึ้น ชึบ ตัวแรกเต็มหมื่น เต็มหมื่นใช่ไหม ข้อสี่ขีดหลักหมื่น หลักหมื่นคือเลขห้า แล้ววงข้างหลัง ข้างหลังเป็นเลขศูนย์ปัดลง ปัดลงใช่ปะ แสดงว่าตัวที่ขีดเส้นไม่ต้องบวกอะไร แต่ตัวหน้าที่ขีดเส้นเขียนเหมือนเดิมก็คือเลขหนึ่ง เลขแปด เลขห้า เราปัดลงไง ห้านี่เขียนเหมือนเดิม ข้างหลังเลขที่ขีดเส้นใต้กลายเป็นเลขศูนย์ทั้งหมด ค่าประมาณของ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นค่าประมาณเต็มหมื่นก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น อืม จบแล้ว ต่อไปเป็นเต็มแสน เต็มแสน ขีดหลักแสนก็คือแปด วงข้างหลังคือเลขห้า เลขห้าปัดขึ้นตัวที่ขีดเส้นบวกหนึ่ง ข้างหน้าที่ขีดเส้นใต้เลขแปดเขียนเหมือนเดิมคือเลขหนึ่ง ลูกน้ำ เอ่อ เอาหนึ่งบวกแปดกลายเป็นเก้า เลขหลังที่ขีดเส้นใต้ทั้งหมดกลายเป็นเลขศูนย์ อันนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดให้ครบจำนวนตัวด้วยนะ ค่าประมาณเต็มแสนของ หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือ หนึ่งล้าน เก้าแสน อืม ต่อไปค่าประมาณเต็มล้าน เต็มล้านชื่อบอกอยู่ เต็มล้านขีดหลักล้าน วงหลักข้างหลัง ก็คือหลักแสน อืม มาดู เลขแปดต้องปัดอะไร อันนี้ปัดขึ้น บวกหนึ่งที่หลักล้าน ต้องบวกหนึ่งที่ขีดเส้นใต้เสมอนะ บวกหนึ่งที่หลักล้าน เลขข้างหน้าหลักล้านไม่มีไง แสดงว่าบวกหนึ่งไปเลย อันนี้ก็กลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสอง เลขข้างหลังลูกน้ำ หรือเลขข้างหลังที่ขีดเส้นใต้กลายเป็นเลขศูนย์ทั้งหมด ก็หมายความว่าค่าเนี่ยมันอยู่ใกล้สองล้าน มาก พอทำได้ไหม คิดว่าน่าจะได้นะ ป สี่ฉลาดอยู่แล้ว ทุกคนเก่งมาก เพราะว่าขนาดไม่ได้อัดคลิปยังทำการบ้านส่งได้เลย คิดดูสิ คิดว่าหนูต้องฉลาดขนาดไหน ผู้ปกครองก็สอนดี ยอดเยี่ยม ยกความดีความชอบให้ผู้ปกครองนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ ต่อไปหน้าสิบเจ็ด หน้าสิบเจ็ดก็ไม่ได้ต่างกับอันเมื่อกี้ แต่มันจะมี เอ่อ เครื่องหมายหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ เห็นเครื่องหมายคลื่นที่เป็นสองคลื่น เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ คลื่นสองคลื่นที่อยู่ขนานกันไหม เขาเรียกว่า อื คลื่นสองอัน อ่าเรียกคลื่นสองอันได้ไหม ก็เหมือนตัวเท่ากับอะแต่เปลี่ยนเป็นคลื่น เออ ก็เหมือนตัวเท่ากับแต่เปลี่ยนเป็นคลื่นแค่นั้น เครื่องหมายนี้เรียกว่า ค่าประมาณ ค่าประมาณคือเกือบจะเท่ากับไง แต่มันไม่ได้เท่ากับ มันกลายเป็นคลื่นแทน คลื่นนี้คือค่าประมาณ ทีนี้ในหน้าสิบเจ็ดมาดู ค่าประมาณเต็มล้าน เต็มล้านขีดหลักไหน ขีดหลักล้านถูกไหม อ่า ขีด สมมติทำข้อสาม ขีดเลขแปด วงเลข วงหลักแสน ขีดหลักล้านวงหลักแสน มาดู หลักวงที่ตัวที่วงกลมเป็นเลขแปด ศูนย์ถึงสี่ปัดลง ห้าถึงเก้าปัดขึ้น แสดงว่าใน ในตัวที่ขีดเส้นให้ปัดขึ้นก็คือบวกไปอีกหนึ่ง ค่าประมาณของ แปดล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็จะกลายเป็น แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ลูกน้ำ เลขหลังที่ขีดเส้นกลายเป็นเลขศูนย์ทั้งหมด ค่าประมาณนี้ก็คือ เก้าล้าน คิดว่าไม่น่ายากนะอันนี้ ถ้าทำตารางได้นี้ก็ต้องทำได้ Fighting ค่ะเด็กๆหมดแล้ว หมดแล้ว Fighting บทนี้ก็จบแล้วนะ ทำแบบทบทวนข้างหลังด้วย หรือจะเรียกว่าเป็นข้อสอบก็ได้ จบแล้วสำหรับบทนี้ หน่วยที่หนึ่ง อันนี้จบแล้ว เก่งมากเลยป สี่ปรบมือ ถือว่าเป็นปแรกที่จบบทเต็มหน่วยมากที่สุดนะจ๊ะ